สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะครับผมในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม The Girl นะครับผมก็ผมไม่ได้ทำเนื้อเรื่องนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น ก็มาเป็นจีบสาวก่อนนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะผมก็จะเป็นการจีบสาวของคนนี้นะผมไปลุยกันเลย อธิบายนะผม เดี๋ยวมันเรียกชื่อผมทุกวันนะครับ เอ๊ะ อ๋อนี่ไงเธอคนนี้ ชุดเป็นไงมั่งสวยไหมเอิม อ๋อนี่ตัวผมตอบกลับเอิมสวยสิทำไมหรอ เอิมมาทำไมในห้องเธออะเอิมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนโอ้ยเรียกชื่อผมทุกวัน อ้าว โอ้ยหนักโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเธอปล่อยก่อนโอ้ยนี่ในตัวผม อย่านอนใกล้ดีเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกเฮ้ยเธอปล่อยก่อน ทำไมเหรอ เอิม รู้สึกเป็นไงบ้างอะไม่รู้สึก ปล่อยพวกผมก่อนไม่ไม่อย่าโอ้ย อุ๊ยขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย โทษทีนะที่แบบ ไม่เป็นไรหรอก ก็เรารักเธอนะจริงๆอะไรนะพูดจริงเหรอใช่ ก็อยากจะคุยกับเธอนี่แล้ว เอ๊ะว่าอะไรนะ พูดจริงเออเราก็พูดจริงนะครับ ฉันไม่ได้ถามเธอหน่อยสิ ว่าไงนะ พูดจริงเหรอวะ พูดจริง เอิม นายคิดอะไรอยู่ เฮ้ยฉันล้อเล่น อ้าว อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว มีอะไรถามเธอหน่อยสิ ว่าอะไรนะอืม เฮ้เเอิมขอบคุณมากนะ อืม อ่านี่ไง ขอบคุณเธอนะ ทำอะไรนะ ฉันเนี่ยนะ อืม เอิมขอบคุณที่อยู่ในโลกนี้ครับ อ่ะอ่ะ ฮะ ครอบครัวเหรอ ในบ้านเนี่ยนะ ก็ใช่ครับ เออใช่ครับเอิม ฉันก็ชอบนายนะอ้าว โอเคได้เลย ฉันชอบนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำท่าสองที รู้แล้วฉันชอบเธอนะ โอเคประมาณนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ